มากินซอยจุกับผักสดๆรอบสวนกันครับ นี่ก่อนจะกินโอ้โห ทำไมมันโบกใหญ่ขนาดนี้ขอแก้ข่าวสักโบก อืม โอ้ย รอตับเลย ไปกินกับผักดีกว่า ซอยจุ กับดอกมะม่วงอ่อนสดๆมาเพื่อนๆวันนี้กินดอกมะม่วงแบบสูงๆกันไปเลยฮะ มีเด็กถือมีเด็กชงด้วยวันนี้ อืม อ่ะ โกงมาไว้เลย ใกล้ๆ เอานี้ก่อน ตับของชอบเลย มา มาใกล้ๆมาใกล้ๆนี่ สามสหายเนื้อสบายนางแล้วก็ตับ อืม น้ำจิ้มแบบขมอร่อย หอมมาก ซอยจุ กับดอกสะเดา ว้า ขึ้นหากันเลยทีเดียว <laughs> มันก็ต้องลำบากหน่อยนะฮะนี่ ดอกสะเดาแบบสดๆเลยอันเนี้ย เรามีของมาล้างด้วย ใจเย็นๆฮะ <laughs> ต้องล้างก่อนนะเด็กๆที่ดูอยู่
มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ
อ่ะมาใกล้ๆตากล้อง <laughs> โอ้ดอกสะเดาสวยมาก อันนี้เป็นสะเดาหวาน หวานหรือขมไม่รู้ มาดูใกล้ๆเลยดูใกล้ๆเลย ดูตับแบบ ตับแบบเน้นๆดูฮะ นี่ซอยจุมันต้องแบบนี้นี่เห็นไหม ดู ดอกสวยๆ ขมอำลำ สุดยอดซอยจุกับหัวปลีกล้วยน้ำว้า มา โอ้ยเข้ามาใกล้เลยตากล้องมาตากล้องใหม่วันนี้ โอ้ดูตับกับเนื้อ ตับแบบเน้นมากเพื่อนๆแบบกึดๆเลย อืม สุดจริง กดตาเลย แซ่บมาก ซอยจุกับยอดมะตูมแขก มา อืมเดี๋ยวเอาข้าวก่อนดีกว่า จี๊ดมากน้ำจิ้มแบบขมอมหล่อม นี่มันต้องอย่างนี้นี่ เนื้อตอนใหญ่ๆสั่งพิเศษเลยนะ ตับตอนใหญ่ๆเป็นลูกเต๋าโอ้โหบอกเลยพิเศษมากสองตอน เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ คน ญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรนะ
ซูชิ
อืม ซูชิอีสาน เดี๋ยวน้อยใจ เต็มเครื่อง